น้องบิง แล้วพี่ไบร์ทอ่ะ พี่เบส แล้วน้องไบร์ทอ่ะ น้องไบร์ทหายตัวไป
ใช่
อ้าว นี่ไงน้องไบร์ทคนสวย น้องไบร์ทหนูมาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่
อยู่ที่
สวนน้ำ
สวนน้ำเลคเฮฟเว่น จังหวัดกาญจนบุรี เราพาไปดูสวนน้ำหน่อยได้ไหม
ผิดทางทางนู้น
ไปทางไหนโอเค
ทางนี้เหรอ ทางนู้นเอาเหรอ
ทางนี้ พี่เบสมั่ว
นึกว่าจะว่ายน้ำไป
นู่นดูน้องบิงนู่นน้องบิงนำทางไปแล้ว ไบร์ททำไมทางเดินเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นทางเดินลอยน้ำใช่ไหม
ใช่
ใช่โอ้นู่นไงนู่นไง สไลด์ลื่นอันใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ไปทางนี้ไปทางนี้ วันนี้ใครจะเล่นสวนน้ำมั่ง
บาย
ไบร์ทเล่นเหรอไบร์ทเจ็บขาไม่ใช่หรอเมื่อวานนี้น้องไบร์ทเล่นมาแล้วแต่น้องไบร์ทเจ็บขา
กระแดะ
โอเคครับพี่เบสเราหยิบจานเลย เราไปเอาไข่ดาวกันก่อน นี่พี่เบสตรงนี้มีไข่ดาว ไข่ดาวเยอะเลยมีแบบอันนี้เป็นแบบสุกอันนู้นแบบเอ้ยอันนี้แบบไม่สุกอันนู้นแบบสุกเอาไหน
เอาแบบ
ตักเลยครับเดี๋ยวแบงค์ตักให้ นี่ฉับ
ครับ
เอาแบบนู้นอันนึง นี่แบบสุกแบบสุกแบบสุกไปฝากบิงบายด้วย โอเค ไป นี่เรามีไส้กรอกด้วย โอเคได้มามัม มา อันนี้คือข้าวผัดไข่นะครับ เดี๋ยวตักข้าวผัดไข่แล้ว ใส่จานให้น้องด้วย เก่งมากโอ้สองช้อนเลยนะครับ อืมขอบคุณมากขอบคุณมาก ไม่ต้องไม่ต้อง โอเค เก่งมากครับพี่เบสต่อไป อันนี้คืออะไรครับพี่เบส
สลัดครับ
หุยสลัดผักเดี๋ยวเขามาเติมให้อีกลูกไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวเขามาเติมนี่ไงมาแล้วเบสหลบหน่อยเอาสลัดมาเติมละ นี่เรามีสลัดผักพี่เบสชอบกินสลัดผักด้วยใช่ไหม อ่าตักได้เลยครับ นี่สลัดผักอันนี้เป็นผักม่วง อันนี้เป็นแครอท อันนี้เป็น ผักกะหล่ำ โอ้ใส่ผักนั้นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาจะอันเดียวกัน
ใช่ใส่ได้ลูก โอเคไม่เป็นไร ชุบโอเคตอนนี้น้องไบร์ท ก็กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวน้องไบร์ทจะพาไปดู พาไปดูสวนน้ำป่ะ
ไปน้ำไปก่อนเป็น พ่อมีวันที่พักนะ
เราจะพายเรือสไลด์ลื่นกันไหม แต่ว่าแดดมันร้อนนะสิ
ใช่
เดี๋ยวรอแดดร่มๆเดี๋ยวพ่อมาพาพายเรือลำนั้นน่ะเรือลำนั้นเป็นเรือที่สไลด์ลื่นได้ด้วยนะ
ใช้ขึ้นได้
ใช่เดี๋ยวเราใส่เสื้อชูชีพแล้วเราก็ไปพาย
แล้วก็
พอเราพายเรือไปหน่อยอ่ะเราก็เล่นสไลด์ลื่นได้ด้วย
ใช่
โอเค
แต่ทางไรก็
เราเราจองเรือลำนั้นเลยนะ เราอยากปั่นลำนี้อ่ะ
ใช่เลยว่าเราอยากไปแมว
ใช่ถ้าเราปั่นไปเราก็เล่นสไลด์ลื่นได้ด้วย
เกี่ยวกันนี้อยู่
ใครจะไปกับพ่อมั่ง
แต่มันเกี่ยวกันนี้อยู่
ทุกได้กี่คน ข้างหลังนั่งได้เปล่า อ่าลงไปนั่งเลยนะนั่งตรงที่ร่มๆข้างหน้านะลูก โอเคเก่งมาก อ่ะพ่อช่วย อ่า ชึบเรือลำเนี้ยเป็นเรือสไลด์ลื่นด้วยนะนี่ เราสามารถเล่น
ใครจะสบายก่อน
เล่นสไลด์ลื่นได้ด้วย
ไม่อยากสบายอ่ะ
ว่าอยากสไลด์ลื่นเลยเหรอ
แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
โหตอนนี้เรารอดแล้วนะครับเราก็เลยจะมาสไลด์ลื่นกันอยู่ตรงนี้
สบายก่อน
ใครอยากสไลด์ลื่นมั่ง
บาย
อ่าถ้าใครสไลด์ลื่นต้องไปข้างหลังเลย อ่าตอนนี้ น้องบิงนั่งดูพี่ไบร์ทสไลด์ลื่นเลยนะ พี่ไบร์ทขึ้นเลยลูก อ่าพี่ไบร์ทขึ้นแล้วอุ้ยเรือสไลด์ลื่นของเรา
มันน่าหวาดเสียว
หน้าหวาดเสียวไบร์ทจะลงน้ำเลยนะถ้าสไลด์ลื่นมันลงน้ำเลยนะ ลงไหม ลงได้
กลัว
<laughs> ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อถ่ายให้
ไม่ได้เลย
ขึ้นไปก่อน
ขึ้นไม่ได้
ซ้ำ เก่งมากไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเก็บให้เก่งมาก น้องไบร์ทสไลด์ลื่นได้
รองเท้าจะหลุดแล้ว
เออถอดมา
หมายโน้ต
โหรองเท้าไบร์ทหลุด อึบเดี๋ยวพ่อช่วย
มันไม่ตั้งน้ำนี้
อึบ หนูจับรออยู่หนูเล่นข้างล่างก็ได้
ไม่ไม่
เดี๋ยวให้พี่เบสลงมาก่อนหรือว่าจะยืนรอข้างบน
รอ
โอเคอ่ะพี่เบสถืออันนี้ลงไปด้วย
ต้องขอไว้ข้างบนก่อนนะ
มัน อ่ะ
พ่อมันจะมาแล้ว
อุ้ยหวาดเสียวอ่ะ
โอเคครับพี่เบส พี่เบสจะลงเรือสไลด์ลื่นแล้วใช่ไหม
ใช่
หนึ่ง สองสาม โอ้พี่เบสพี่เบสลงไปแล้ว <laughs> เร็วว่ายน้ำกลับมาหาเรือหน่อย เรือสไลด์ลื่นลำนี้ดีมากๆปั่นได้ด้วยแล้วก็เล่นได้ด้วย เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าพี่เบสจะขึ้นเรือได้หรือเปล่า พี่เบสขึ้นเรือไหวไหม
หัวยับ ทำไมจะไม่
เออข้างหลังมันมีทางขึ้น
มีบันได
ใช่เรือสไลด์ลื่นเรามีทางขึ้น เดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นพี่เบสก่อน
โอ้ย
มาขึ้นมา ขึ้นได้ไหมพี่เบส เรือสไลด์ลื่นเรามีทางขึ้นด้วย
โอ้โหย
โหน่าจะขึ้นยากพอสมควร
มันไม่ยาวอ่ะ
มันไม่ยาวเหรอ อ่ะไบร์ทมาหาพ่อข้างหลังหน่อย จะได้มาดูพี่เบสขึ้นเรือไง
งั้นหนูมานั่งข้างหลังนะพ่อ
เออนั่งข้างหลังได้
มองไม่เห็นเลยอ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว มันจับปลามาได้เลย
เหมือนจับปลาขึ้นมาเลยอ่ะตอนนี้พี่เบสขึ้นเรือมาได้แล้ว อึ๊บ โห
เป็น
เรือสไลด์ลื่นลำนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกครับ
สนุกไหม
มาก
ผมขอนั่งกับพี่เบส
ขอแนะนำเรือลำนี้นะครับผมแนะนำเรือลำนี้เลย
เพราะว่าเรือลำนี้มันสามารถถีบเล่นได้แล้วก็สไลด์ลื่นก็ได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็แกล้งซอมบี้ก็ได้
ใช่เราสามารถปั่นเรือลำนี้หนีซอมบี้ออกมาได้ พ่อแบงค์ว่าซอมบี้น่าจะหมดแล้วล่ะเราขึ้นฝั่งกันดีไหม
แต่น้องไบร์ทจะไปเล่นสระน้ำเด็กแล้ว
ไปเราเราน่าจะไปดูตรงสระน้ำเด็กกันไหมว่ามีซอมบี้หรือเปล่า
น้องไบร์ท ใช่
ไปเราขึ้นฝั่งกันซอมบี้น่าจะหมดแล้ว น้องไบร์ทลงเรือเลย เดี๋ยวพ่อไปหยิบรองเท้าให้หรอก โอเครองเท้าหนูอยู่ตรงโน้น โอเคตอนนี้เรารอดแล้วนะครับ
ดูน้องฟลามิงโก้
นี่อันนี้คือด่านนกฟลามิงโก้เราไปดูใกล้ๆ นกฟลามิงโก้เยอะมากถ้าเราเดินตะลุยด่านน่ะเราต้องเปียกแน่ๆเพราะว่ามันมีน้ำพุ่งออกมานี่ เห็นน้ำพุ่งออกมาไหมอู้ เอามือเอามือโดนน้ำได้นะ โอ้